เด็กไทยทันสื่อ ICT ตอนภัยมือถือ นกกระปูดมันร้องกุดกุด เฮ้ยเซ็งจริงๆเลย เป็นอะไรอ่ะ ดูหงุดหงิดเชียว ก็โทรศัพท์เรานะสิ ตังหมดแล้วอ่ะ เพิ่งเติมไปไม่กี่วันเอง อ้าว แล้วเอาไปใช้โทรอะไรเยอะแยะอ่ะ ไม่ได้โทรอะไรมากมายเลย แต่มันจะมีพวก SMS แปลกๆให้สมัครนั่นโน่นนี่ฟรีอยู่บ่อยๆอ่ะ เราก็ลองไปสมัครดูเผื่อได้ของฟรี แล้วก็พวก SMS ชิงรางวัลน่ะ แล้วก็ชอบส่งนะเผื่อได้ของรางวัลน่ะ <laughs> เอ๊แต่มันก็ไม่น่าจะกินเงินเราไปหมดเลยนะ เด็กไทยทันสื่อ ICT เนี่ยแสบเราว่าใช่แน่ๆเลย ที่ชมรมเด็กไทยทันสื่อเขาบอกว่าบริษัทโฆษณามากมาย จะชอบส่งข้อความมาที่เบอร์เรา และหลอกให้สมัครหรือส่ง SMS ให้เราเสียเงินทั้งนั้น บางทีเราก็แค่เปิดอ่านก็ยังเสียเงินเลยอะฮะ จริงๆเหรอเนี่ยแสบต้องระวังด้วยนะ โทรศัพท์แพงๆแบบนี้เราเพิ่งอ่านข่าวที่คนถูกทำร้าย หรือถูกขโมยโทรศัพท์ทางที่ดีนะ มือถือราคาแพงแบบนี้เก็บไว้ให้มิดชิดจะดีกว่า ได้เลย ขอบใจมากนะต้นหอม ยินดีเสมอครับเพื่อน